แต่แต่แต่เชเชเชนี่นะคะ ลงมาแล้วค่ะหน้าตาดีนะคะสวยทั้งสองทีมเคยผ่านการประกวดมาหมดมิชิโกแมดะมิชิโกแมดะสีเขียวส่งไปให้อ้าวตอนนี้อ้าวตอนนี้ส่งไปให้สมชายสมชายสมหญิงสมหญิงสีฟ้าสมหญิงสีฟ้าส่งมาให้อ้าวทำยังไงออกไปออกไหมอ้าว ส่งบอลเร็วค่ะส่งบอลเร็วส่ง อ้าว ตุ๊กตาอ่าตุ๊กตาส่งให้ตุ๊กตุนอ่าส่งส่งมาให้สมหญิงสมหญิงยิงเข้าไปไม่ได้ เป็นกีฬาที่สวยงามชนิดหนึ่งนะคะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่สวยงามเนื่องจากว่าคนที่เป็นนักกีฬาฟุตซอลหญิงนั้นจะต้องมีพื้นฐานรูปร่างหน้าตาที่ดีและก่อนทำการแข่งขันนักกีฬาจะทาปากทาคิ้วทาแก้มนะคะจึงทำให้เป็นกีฬาที่สวยงามมากนะคะอ้าวส่งหญิงส่งหญิงลูกมัน อ้าวส่งมาให้นะคะโอ้ มิชิโกมิชิโกมิชิโกสีเขียวมิชิโกสีเขียวตั้งลูกมิชิโกอ่ะมิชิโกมิชิโกส่งไปให้โตโยต้าโตโยต้าส่งไปให้อีซูซูอีซูซูอีซูซูดำซูซูโมโต้ดำดำเรียงลูกไปดำสีเขียวโอ้ ดำดำดำได้ลูกแล้วดำจะทำยังไงดำดำส่งไปให้ ประตู เป็นประตูที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะฉายานะคะ อ่าโยนไปไกลโพด อ่า สีเขียวดำมาสุโมโต้ดำสุโมโต้ส่งไปให้แมรี่แมรี่สีฟ้าแมรี่สีขาวแมรี่สีฟ้าแมรี่แมรี่อ่ะแมรี่แมรี่แมรี่อ้าวเอาบอลออกไป อ่าต่อเออได้ง่ายง่ายได้ง่ายง่ายส่งมาโอ้โห ได้ง่ายง่าย ท่ามกลางความ ตกตะลึงคือทำอะไรไม่ถูกเลยได้ง่ายได้แบบไปเข้าไปง่ายๆเลย ดามาสุโตยิงยาว อ้าวไม่ได้ ประตู นะคะเป็นประตูที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะอ้าวส่งไปให้แมรี่แมรี่ลูกบ้านหนองนะคะส่งไปให้สมศรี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 สีฟ้าสมศรีสมศรีจะทำยังไงสมศรีทำยังไงสมศรีอ้าว นี่ส่งไปให้พี่โตจังพี่โตจังพี่โตจังจะส่งประตูได้ไหมพี่โตจังทำไม่ได้ถูกสกัดออกไป แมรี่แมรี่ค่ะแมรี่ แมรี่สีฟ้าส่งไปให้อ้าวไปเข้าไปเข้าไปเข้ามิชิโกะแมดะสีเขียวมิชิโกะแมดะทางลูกมิชิโกะแมดะจะส่งไปให้ใครส่งให้อายิโนโมโตะอายิโนโมโตะทำออกนะคะ อ้าวนวล นวลอนงนะคะนวลอนงนวลอนงเข้าตรงนั้นจะไปไหน ทำทำไมจะไปที่กิโลสี่อ้าวมิชิโกะแมดะมิชิโกะแมดะส่งไปให้นวลอนงนวลอนงนวลอนงทำยังไงนวลกันอยู่สีเขียวสีฟ้าสามต่อหนึ่งสามต่อหนึ่งไปไม่ได้สีเขียวเหนียวไว้สีเขียวเหนียวซับสีเขียวเหนียวมันไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โห อ่า ประตูประตู ประตูอ่า ต่อไป อ่ะเจนนี่เจนนี่ส่งไปให้แมรี่แมรี่แมรี่ถูกมิชิโกะแม่นะอ้าวสีเขียวสีเขียวสีเขียวโอ้โห ไปยาวๆคนเดียวแต่ยังไม่มีโชคนะคะยังไม่ได้แต่งหมดไปยาวๆคนเดียวแมรี่สีฟ้ารอบนี้แมรี่นี่ถือบอลเยอะมากแมรี่ส่งให้พี่โตจังพี่โตจังทำบอลออกไป พี่โตจังทำบอลออกไป ต่อไป นีโน่นะคะนีโน่สีเขียวนีโน่นีโน่จะส่งบอลให้ใครนีโน่นีโน่สีเขียวตัดสินใจส่งไป อ้าวยังไม่มีใครได้ เจนนี่ เจนนี่แม่